ดัดแป๊บนิ้วสองหนาสองมิลนะคะ เอามาดูหน่อย โชว์หน่อยสระอา
เป๊ะ
ทำมาทำให้มันเป็นสระอาหน่อยสิ หันมา
สระอา อ่า
หันอีกอีกด้านหนึ่งไม่ใช่ เออ นั่นละ นั่นละ
สระอาตอนนี้ไปเกี่ยวบันไดนะฮะ บันไดเรือบันไดอะไรพวกนี้ได้หมดฮะ